สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
เบรกที่สามนะครับเรามาดูข้อมูลเตือนภัยสำหรับสภาพอากาศนะครับในช่วงของเสาร์อาทิตย์นี้รวมถึงสัปดาห์หน้ากับข้อมูล Go Green นะครับแน่นอนครับว่าเราต้องไปที่ปัจจัยควบคุมอากาศกันก่อนนะครับมาดูกันครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับปัจจัยให้ฝนอ่อนกำลังลงนะครับอย่างลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับแล้วก็ตัวของประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังที่อ่อนลงนะครับ และร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนะครับจะเลื่อนออกไปพาดผ่านอยู่ทางด้านตอนเหนือของไทยแบบนี้ฝนก็จะเบาบางลงนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฝนจะหายไปนะครับก็ยังคงจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณของภาคอีสานตอนบนจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็บริเวณของอ่าวตังเกียนั่นเองนะครับรวมไปถึงฝนยังมีที่ภาคตะวันออกจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองครับสำหรับคลื่นลมบริเวณของทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันนั้นตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยนะครับมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากสภาพอากาศควบคุมปัจจัยแบบนี้นะครับนำไปสู่การเตือนภัยในช่วงของเสาร์อาทิตย์นี้รวมถึงสัปดาห์หน้าเป็นไปดังนี้นะครับดูครับ พรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเก้า มิถุนาภาคเหนืออีสานมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งภาคกลางตะวันออกฝนมากกว่าหน่อยนึงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับภาคใต้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับยังมีฝนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ต่อเนื่องกันนะครับเรื่องของอากาศอาทิตย์ถึงอังคารที่สองกรกฎาคมครับฝนยังทรงๆภาพรวมของฝนนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับเว้นแค่โซนที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมก็คือภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนักและการกระจายของฝนอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ต่อเนื่องกันไปนะครับภาพรวมของฝนลดลงอากาศก็จะเอื้อต่อการทำกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้นนะครับใครจะซักผ้าล้างรถนะครับหรือว่าออกกำลังกายตีกอล์ฟกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้นะครับก็สามารถลุยทำได้เลยนะครับเว้นแค่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ที่มีความเสี่ยงฝนอยู่และอาจจะต้องละเว้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงบ่ายถึงค่ำด้วยนะครับ เมื่ออากาศเหมาะกับการทำกิจกรรมกลางแจ้งเพราะว่าฝนน้อยนะครับแต่ว่าความร้อนยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่ที่ระดับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในภาคเหนือและอีสานภาคอื่นๆนั้นเฉลี่ยประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศานะครับยังถือเป็นอากาศที่ร้อนอยู่ในหน้าฝนแบบนี้ครับ รวมถึงระวังอันตรายจากรังสี ยู วี ด้วยนะครับด้วยความเข้มข้นของแสงอาทิตย์ทำให้ค่า ยู วี นั้นยังอยู่ในระดับที่สูงจัดเสี่ยงต่อการอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆนะครับออกนอกบ้านแน่นอนครับพกร่มกันร้อนทาครีมนะครับเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้มันมีผลิตภัณฑ์กัน ยู วี นะครับท่านผู้ชมลองอ่านที่ฉลากดูกันแล้วกันนะครับ ปิดท้ายครับช่วงกลางสัปดาห์หน้าหลังวันที่สามกรกฎาคมครับปัจจัยให้ฝนนั้นจะกลับมาครับร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณของประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยนะครับแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังปานกลางครับทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งในภาคเหนืออีสานและภาคตะวันออกนะครับโดยภาคตะวันออกจะมีฝนมากหน่อยครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทีเดียวและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับส่วนภาคอื่นๆก็จะกลับมามีฝนกระจายตัวดีครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันฉะนั้นกลางสัปดาห์หน้าวางแผนรับมือน้องฝนอีกครั้งนะครับ และนี่ก็คือภารกิจ Go Green ทั้งหมดนะครับประจำวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่ายของ Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมแล้วก็พี่แซคธนินวัฒน์นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ